ายนั้น ก็ดับ ก็ออกจากร่างกาย คือตายลงไปในขณะที่เกิดศรัทธาพุทธเจ้าอย่างแรงกล้า จึงตายลงไป ตายลงไปปุ๊บร่างกายก็เรียกว่าปฏิสนธิไปเกิดเป็นเทวดา ด้วยอำนาจผลแห่งศรัทธาที่มีในองค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ในขณะที่ไปบิณฑบาตนั้น ฉะนั้นที่มาคำว่าบิณฑบาตโปรดสัตว์ จึงมาจากที่พระพุทธเจ้าท่านเสด็จไปบิณฑบาตที่ไหนจะไปโปรดบุคคลที่เข้าในป่ายานั้น เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ได้มาเขาเรียกว่า สมณานัญจะทัสสนัง การเห็นสมณะเป็นมงคลอันสูงสุด ทีนี้มันเป็นมงคลที่เราถ้าหากว่าเราจะตาย ก่อนที่จะสิ้นใจ ครั้งหนึ่งในชีวิตเราเคยมาทำบุญใส่บาตร ณ สถานที่แห่งนี้ ได้เห็นพระสงฆ์เดินรับบิณฑบาตแล้วเราได้ใส่บาตร เกิดมีความปีติยินดี ถ้าหากเราใจจะขาดก่อนที่จะตายนั้น เกิดไปนิมิตเห็น เกิดจิตของเราไปแวบเห็น ในขณะที่เรามาใส่บาตรในวันนี้ จิตเราไปยึดเอาอารมณ์ตรงนี้ที่เคยใส่บาตรแก่พระสงฆ์หมู่ใหญ่ที่มาอยู่ปริวาสกรรมนี้ จิตไปยึดเอาตรงนั้นมาเป็นอารมณ์ เหมือนพระชาคมปรีที่ตายนั้นจิตยึดเอาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ เขาเรียกว่าพุทธานุสติ ทีนี้จิตเรามานึกถึงพระสงฆ์ที่บิณฑบาตในงานปริวาสกรรมวันนี้ จิตเราไปยึดเอาตรงนั้นก่อนตาย เขาเรียกว่าสังฆานุสติ คือระลึกถึงพระสงฆ์เป็นอารมณ์ เมื่อเราดับขันธ์หรือว่าตายลงไปนั้น จิตเราจะยึดเอาตรงนั้นเป็นอารมณ์ เขาเรียกว่าจิตสนธิเป็นเทพบุตรเป็นเทวดาของสวรรค์ เรามาทำบุญแด่พระสงฆ์ที่ในงานปริวาสกรรมนี้หนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้น บุญวันนี้เป็นบุญใหญ่ บุญมหาศาลของญาติของโยมและก็ของพระสงฆ์ โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันตาย ก็ขอให้เรามีความปีติยินดี บุญนี้ไม่ใช่ธรรมดา ไม่ใช่ธรรมดานะ บุญนี้พุทธเจ้าได้ตรัสว่า ปุญญังสุขังชีวิตสัมภยัมหิ บุญให้ความสุขกระทั่งสิ้นชีวิต บุญนี้เป็นเครื่องปกปักรักษาร่างกายของเรา จนสิ้นชีวิต ถ้าถึงกับตาย เวลาเราตายไปเขาจะถามกันว่า ยายนั้นเป็นไร ยายนั้นหมดบุญแล้ว คนไทยเล็กๆบอกว่ายายนั้นหมดบุญแล้ว คือคนหมดบุญนี่คือคนตายนะ เพราะฉะนั้นบุญนี้เป็นเครื่องปกป้อง เป็นเครื่องรักษาให้ความสุขแก่ชีวิตของเราที่เกิดมา ถ้าหมดบุญก็คือตาย ทีนี้เราสั่งสมบุญเอาไว้ บุญตรงนี้ที่เรามาทำบุญใส่บาตรในวันนี้ จะเป็นบุญจะไปช่วยเหลือเราไปในภายภาคหน้า ท่านจึงบอกว่า ปุญญานิ ปรโลกัสมิง ปติฏฐา โหติ ปาณินัง บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกหน้า เพราะฉะนั้นขอให้ญาติโยมทั้งหลายที่ได้มาทำบุญในวันนี้ จงนึกถึงบุญกุศลที่เราได้มาทำบุญวันนี้เป็นอารมณ์ นึกถึงไว้เสมอเสมอ เหมือนกับที่เราทำนา หมั่นขยันหมั่นไปดู ไอ้ข้าวเราที่หว่านแล้วหมั่นไปดูว่ามีน้ำมีหญ้ามีอะไรไหม ข้าวไหนก็ถ้ามันไม่สวยก็ซื้อปุ๋ยไปใส่ มันก็จะเจริญงอกงาม เหมือนบุญกุศลที่เราทำแล้ว บุญกุศลที่เราทำแล้วมันจะเป็น ถ้าเราระลึกถึงอยู่บ่อยๆ บ่อยๆ บ่อยๆ นึกถึงทุกวัน บุญที่เราทำในวันนี้จะเป็นอารมณ์ เป็นพลัง เขาเรียกว่าจาคานุสติ คือเราระลึกถึงผลทานอยู่บ่อยๆ บุญนั้นจะเกิดพลังจะส่งเสริม เวลาเราจะตายเราจะได้นึกถึงบุญ ให้มันติดเป็นอุปนิสัย ติดเป็นอารมณ์ แล้วนึกถึงบุญ อย่าไปนึกถึงบาป เหมือนคนเราเคยพลาดพลั้งมาในอดีต ในอดีต เกิดมาเคยทำบาป เคยทำบาปมั่ง บางทีไม่เคยทำบุญสุนทาน ไม่เคยเข้าวัดฟังธรรม ในเมื่อมีโอกาสมาทำวันนี้ อดีตที่เราเคยทำความชั่วเราก็ลืมไป เหมือนกับเราเดินไปพลาดพลั้งไปตกในถังส้วมโถส้วม แล้วเรามาถอดเสื้อผ้าอาบน้ำใหม่ ชำระล้างร่างกายใหม่ ทำบุญทำกุศล คือเริ่มต้นชีวิตใหม่ ทำบุญทำคุณงามความดี
วันสุดท้ายแล้วนะคะ ปริงานปริวาส
พระหลายอำเภอหลายจังหวัดมาร่วมกัน